ตอนเด็กๆเ,เรามักถามคนรอบๆข้างว่าเมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่ผมเองก็ไม่มีคำตอบจนกระทั่งมาเรียนที่นี่ รแรกๆใครๆก็ถามผมว่าทำไมไม่เรียนเหมือนคนอื่นๆเรียนไปทำงานไปจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรขอบคุณมากนะคะาดีจริงด้วยแล้วจะมีอนาคตไหมปาพอ่พอพ่ออยากไปทำว่ พอครับแม่ครับเงินเดือน,อนอแรกของผมครับผมตอบไม่ได้หรอกว่าเรียนที่นี่ดีกว่ายังไงแต่ที่นี่สอนให้ผมเห็นคุณค่าของงานที่ทำสอนให้รู้จักคิด ให้ผมสู้กับปัญหาสอนให้ผมไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนอีกต่อไปผกาน้นา่าพอใจนะครับประสบการณ์สอนให้เราเติบโตโรงเรียนปัญญาพิวัตร,รเปลียนจากประสบการณ์